มาค่ะวันนี้จะชวนทุกคนนะคะมา react กับเพลงที่ใครหลายๆคนขอมา รวมไปถึงเพลงที่ติดในมาแรงณชั่วโมงนี้ด้วยนะคะเริ่มต้นที่เพลงอีสานอินดี้เพลงนี้และกันค่ะนั่นก็คือเพลงเงาะป่านะคะวง L.กฮ.ก่อนดูก็คือกดตามไว้เลย TMG Record Channel นะคะ TMG 20โอ้12 ปี Anniversary แล้วด้วย นะคะ สำหรับเงาะป่าวง L.กฮ.เคยได้ยินชื่อวง L.กฮ.อยู่นะคะ คุณนะคะเคยได้ยินบ่อยๆอยู่ แป๊บนึงนะคะ ค้างนิดหนึ่ง ค้างนิดหนึ่งค้างนิดหนึ่ง น่าจะค้างที่เน็ตมันรีอยู่ แป๊บนึงนะคะกระตุกมากเลยทีเดียว ขออนุญาตนะคะขออนุญาตรีหนึ่งที ขออนุญาตปิดหนึ่งทีและรีหนึ่งที รีหนึ่งทีไว้ให้กับวง L.กฮ.ค่ะ ขออนุญาตเป็นรีกลมนะคะเพราะว่ารีแบนไม่น่าจะพอ เฮ้ยหมายถึงเราเหรอแก ไม่หมายถึงเรานะ YouTube จะแบนแล้วนะ เราหมายถึงรีแบบ reload นะคะ คุณพี่แป๊บนึงนะคะ กระตุกเหมือนเดิม ก็คือเป็นแบบดนตรีไทยๆเลยแต่ว่าตอนนี้ก่อนที่จะเป็นดนตรีไทยๆเลยอ่ะ ก็คือ ต้องให้มันไม่กระตุกขนาดนี้นิดนึง มันกระตุกเพราะอะไรวะ มันเป็นกระตุกเพราะเราเปิด TikTok ไว้แน่ๆเลย อ่ะปิด TikTok กัน
หน้าดำทำตัวเหมือนกับโจรป่าแต่ไฟสูงคนสวยรถจัด
โอเคไม่กระตุกเลย เป็นเพราะ TikTok มาอีกสักหนึ่งที
หน้าดำทำตัวเหมือนกับโจรป่าแต่ไฟสูงคนสวยรถจัดหน้าผิวพรรณรูปลักษณ์เหมือนกับยักษ์ซาแต่แง่นคอไม้ปองมองดอกฟ้า
เสียงใสมากเลยเนาะ เออ
ก็ผิวก็ดำก็ตาไม่คมและผมย้อยก็ดูไม่ดีแต่ปากไม่หวานแต่ว่าผมร้อยชอบ
ผมย้อย ผมย้อย เออผมรอย
องค์นี้หน้าตาแบบผมพบจะได้น้อยหากคิดจะรักก็คอยเธอบอกผมหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ธรรมดาตรงตรงออกจากพงไพ่ไม่ได้คิดจะมาลวงมาหลอกใครดูหน้าดูตาไม่น่าไว้ใจแต่ความเป็นจริงแล้วตัวเธอน่าจะปลอดภัย
ค่ะ คือเสียงแบบ ใสมาก เสียงแบบค่อยๆร้องอ่ะแบบ เป็นคนแบบ
ผมไม่มีเงินผมไม่มีทองไม่มีมันนี่
เป็นคนแบบไม่ดุอ่ะเป็นคนใจดีอ่ะเสียงเป็นคนใจดีอ่ะ
ถ้าวัดกันที่หน้าตาผมคงต้องลุกหนี้จะค่ารุ่มคมค่ายผมก็ไม่มี
นี่ เงาะป่านะคะ L.กฮ.
แต่สี่ห้องดวงใจให้ตัวหวังดี
หวังดี
ก็รักเธอคนเดียวไม่มีเลี้ยวล้อ
ไม่มีเลี้ยวแล้ว
จะโกหกก็คอยตายคอยไฟช็อตเอาใครมายืนแก้ผ้าผมก็ไม่มองหรอก
ไฟช็อต เอ
ก็ทุกๆคำที่พูดไปใจความในใจบอกก็หน้าดำทำตัวเหมือนกับโจรป่าแต่ไฟสูงคนสวยรถจัดนา
อ โจรป่า จะนะ
ผิวพรรณรูปลักษณ์เหมือนกับยักษ์สาแต่แง่นคอไม้ปองมองดอกฟ้า
ก็อยากสา ดอกฟ้า
ก็ผิวก็ดำก็ตาไม่คมแล้วผมย้อย
แล้วผมย้อย
ก็ดูไม่ดีแต่ปากไม่หวานแต่ว่าผมร้อยสดทรงองค์เอวหน้าตาแบบผมพบจะได้น้อยหากคิดจะรักก็คอยเธอบอกผมหน่อย
ผมร้อย หน่อย เพลงเหมือนจะง่ายนะคะแต่ก็ไม่ง่ายนะคะเพราะว่าดนตรีไทยใส่เข้ามาด้วยนะคะ และคำสวยมาก อะไรใหม่ๆ แล้วเขาใช้คีย์บอร์ดทำเป็นระนาดเหรอ เก่งจัง ดนตรีไทยไทย ไทยเลยอ่ะ
ก็หน้าดำทำตัวเหมือนกับโจรป่าแต่ไฟสูงคนสวยรถจัดนาผิวพรรณรูปลักษณ์เหมือนกับยักษ์สาแต่แง่นคอไม้ปองมองดอกฟ้า
มันกระโจนป่า จะนา มันก็ยักษา ดอกฟ้า
ก็ผิวก็ดำก็ตาไม่คมแล้วผมย้อยก็ดูไม่ดีแต่ปากไม่หวานแต่ว่าผมร้อยสดทรงองค์เอวหน้าตาแบบผมพบจะได้น้อยหากคิดจะรักก็คอยเธอบอกผมหน่อย
และผมย้อย ร้อย ผมร้อย หน่อย
ก็หน้าดำทำตัวเหมือนกับโจรป่าแต่ไฟสูงคนสวยรถจัดนาผิวพรรณรูปลักษณ์เหมือนกับยักษ์สาแต่แง่นคอไม้ปองมองดอกฟ้า
ทำตัวมันกระโจนป่า รจนา มันเก็บยักษา ดอกฟ้า
ก็ผิวก็ดำก็ตาไม่คมและผมย้อย
และผมย้อย
ก็ดูไม่ดีแต่ปากไม่หวานแต่ว่าผมร้อยสดทรงองค์เอวหน้าตาแบบผมพบจะได้น้อยหากคิดจะรักก็คอยเธอบอกผม
เธอคือเขาเป็นคนร้องเพลงแบบใจเย็นแบบ มากๆอ่ะ ซึ่งแบบ คือใครได้เขาเป็นแฟนอ่ะก็คือแบบโกรธไม่ลงถ้าเสียงแบบเนี้ย เสียงแบบใจเย็นเสียงแบบ นุ่มนิ่ม นะคะ เลยน่ารักจังเลย คือแบบ น่ารัก ตัวไม่แล้วเพลงคือจำง่ายมาก นะคะเงาะป่าวง L.กฮ.นะคะล่าสุดติด3ในมาแรงด้วยนะคะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงอินดี้ที่น่าจับตามองนะคะเชื่อว่าถ้าสมมติว่ามีใครเอาไปทำซ้ำหรือว่าไปทำ cover อีกเยอะๆอีกสักนิดนึงช่วยกันดันนะคะยังไงก็เพลงนี้มาอย่างแน่นอนสำหรับวง L.กฮ.นะคะเพราะที่ฉันเคยได้ยินชื่อวงนี้นานมาก นะคะ ขอบคุณค่ะ